นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
เชิญนั่งครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ ครูมีเรื่องจะมาสอบถาม เราใช้อะไรในการอาบน้ำ
ขันน้
ขันน้ำเอาไว้ทำอะไรครับ
อาบน้ำ
ไว้อาบน้ำตักน้ำใช่ไหมบางคนก็ใช้ขันบางคนก็ใช้อะไร
ฝักบัว
ฝักบัวนะครับแต่ล้วนแล้วแต่เป็น น้ำทั้งนั้นใช่ไหมทีนี้ น้ำของเราเนี่ยมันมาถึงบ้านเราได้ยังไง น้ำของเรามาถึงบ้านเราได้ยังไงผ่านอะไรมาบ้างผ่านท่อส่งน้ำใช่ไหม ท่อตามบ้านเราเป็นสีอะไรท่อประปาใช่ไหม
สีฟ้า
สีฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องท่อส่งน้ำนะครับ เป็นแบบนี้กันไหมท่อส่งน้ำนักเรียน
แมนค่ะ
นี่ก็จะเป็นท่อขนาดใหญ่ใช่ไหมบ้านของเราก็อาจจะมีขนาดเล็กนะครับและโรงเรียนของเราใช้อะไรในการส่งน้ำ โรงเรียนของเรา
ก๊อกน้ำ
โรงเรียนบ้านดงของเรามีก๊อกน้ำมีอะไรอีกก็มี
ท่อ
ท่อน้ำเหมือนกันทีนี้ท่อน้ำของเรามันเป็นยังไงระบบขนส่งน้ำของเรา
มันใหญ่
ของโรงเรียนเรา
น้อย
มันจะต้องมีเครื่องอะไรในการ ทำให้น้ำไหลมา
เครื่องหมุน
เครื่องหมุนหรือว่าเครื่องปั่นน้ำขึ้นมาไปบนแท้งใช่ไหม พอน้ำไปเก็บบนแท้งก็ เมื่อเวลาเราเปิดก๊อกน้ำก็จะไหลมาให้พวกเราใช้กันนะครับนะ ต่อไปนะครับกี่ท่ออดิเทพรอบนี้
สี่ท่อ
4ท่อนะครับลองดู รอบนี้ จะรั่วไหม โอ้ไหลแรงมาก ค่อยๆลูกค่อยๆ ปรากฏว่าไม่รั่วเลยออก4ท่อนะครับ โอเค ยอด เก่งมาก ต่อไปของเด็กหญิงภัทราพรไหนครูดูก่อน ไหนคะไหนโชว์ครูไหนมีกี่รูคะ
3ค่ะ
3นะคะไหนลองดูค่ะ ว่าจะรั่วไหม ไหลเร็วไหมเป็นไง
ไม่รั่วเลย
ไม่รั่วเก่งมากค่ะ ยอดเยี่ยม
ไม่รั่วแบบ
โอเคเก่งมากลูก โอเค ต่อไปของกิติศักดิ์รอบที่3ใช่ไหมลูก มาดูรอบนี้จะรั่วไหม
รอบที่2ครับ
รอบที่2ลองดูครับ ลอง ค่อยๆเทลูกค่อยๆเทนะ
เอาข้อที่2
เป็นยังไงบ้าง
ไม่รั่วเลย
ยอดเยี่ยมมากครับ ไหลแรงไหมของเราอ่ะ
แดง
โอเคครับ
น้ำหมดเลย
<laughs> หลังจากที่เราทดลองเกี่ยวกับเรื่องท่อส่งน้ำไปแล้วเป็นไงนักเรียนสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกนะครับนอกจากสนุกแล้วเราก็ได้ความรู้ด้วยนะครับทีนี้จะเป็นการถามคำถามนะครับคำถามแรกถามว่าขนาดของท่อมีผลต่อการไหลของน้ำไหมขนาดของท่อที่เราทดลอง เรามีท่อใหญ่กับท่อเล็กใช่ไหมครับ ท่อใหญ่มันไหลเป็นไง
ไหลช้า
ไหลช้าแต่ถ้าท่อเล็กอ่ะ
ไหลเร็ว
ไหลเร็วนะครับอันนี้ก็เป็น ขนาดของท่อต่อมาความยาวของท่อมีผลต่อการไหลไหมทีนี้ความยาวของท่อถ้าเราต่อยาวๆมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ไหลช้า
ไหลช้าแต่ถ้าเราต่อแบบสั้นๆน่ะ
ไหลเร็ว
ไหลเร็วนะครับเก่งมากนะครับ